รายการเสียงตามสายสารนารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ โดยงานประชาสัมพันธ์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไม่ว่าทุกท่านจะรับฟังผ่านช่องทางของหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน หรือรับฟังรายการผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสาย ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ทุกท่านนะครับอยู่กับกระผมนายวิกันทกาศตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ ผู้ดำเนินรายการนะครับ
และดิฉัน นางสาวเพ็ญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ซึ่งรายการเสียงตามสายของเราวันนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์สำคัญ มีแขกรับเชิญผู้ร่วมดำเนินรายการนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี บังเฟรมนะครับ ติดตามรับฟังช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรกันมาเท้า ผู้ช่วยนักสันทนาการ ผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงแรกของรายการวันนี้ครับ กับช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์สำคัญ ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่หละได้ทราบครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก พบเด็กนักเรียนสองราย เข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านห้วยนกกก ด้วยอาการไข้ แผลในปาก มีตุ่มที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และในช่องปาก ซึ่งแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคมือเท้าปาก เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรค องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละจึงมีความจำเป็น ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก เป็นเวลา สี่ วันทำการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเปิดเรียนอีกครั้งในวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ทั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ จะแจ้งให้ทราบผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวก และขอความร่วมมือผู้ปกครองดูแลสุขภาพบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด หากพบอาการผิดปกติ เช่น ไข้ แผลในปาก หรือมีผื่นมีตุ่มที่มือเท้าและปาก ขอให้รีบนำส่งสถานพยาบาลใกล้บ้านทันทีครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไป สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละทุกท่าน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอเรียนเชิญเยาวชน ประชาชนตำบลแม่หละทุกหมู่บ้าน ส่วนราชการและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม แห่เทียนจำนำพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ กำหนดจัดกิจกรรมในวันพุธที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ภายในงานมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ พิธีเปิดงานเวลา เก้านาฬิกา ณ ลานกิจกรรมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ จากนั้นจะมีขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา แห่รอบหมู่บ้าน เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแต่งกายสุภาพเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชุมชน และร่วมส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย ให้กับเยาวชนในท้องถิ่นของเรา ก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในตำบลแม่หละทุกท่านนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมตามวันเวลาดังกล่าวนะครับ กับกิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละของเรานะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมสำคัญของเรานะครับกับกิจกรรมของการแห่เทียนจำนำพรรษาในปีนี้ด้วยนะครับช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมของการบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับซึ่งข่าวกิจกรรมในช่วงนี้จะทำให้ทุกท่านได้รับทราบการทำกิจกรรมต่างๆของการบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป นางรัตนพรกันทวัง ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้เข้าร่วมการหารือ แนวทางการแก้ไขปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษาในพื้นที่จังหวัดตาก ณ ที่ว่าการอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะครับ มีเป้าหมายเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการส่งเสริมและพัฒนาโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ซึ่งการศึกษานะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ และเป็นสิทธิ์ของเด็กๆที่จะต้องได้รับการศึกษานะครับ ซึ่งการประชุมดังกล่าวนะครับ ก็จะมีแนวทางในการวางแผนร่วมกันนะครับ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ในพื้นที่ของเราครับ
ข่าวกิจกรรมถัดไปนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกและมาลาเรีย ร่วมกับผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลแม่หละ พร้อมด้วยคณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยนกกก และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละณพื้นที่หมู่ที่สี่ บ้านห้วยนกกก ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก กิจกรรมในครั้งนี้ มุ่งเน้นให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการป้องกันโรคไข้เลือดออกและมาลาเรีย โดยมีการให้ความรู้ การเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และหน่วยควบคุมโรคติดต่อ ดำเนินการฉีดพ่นละอองฝอยและใส่ทรายอะเบท เพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ตำบลแม่หละ พื้นที่ดำเนินการได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านแม่หละ หมู่ที่สอง บ้านแม่หละโก หมู่ที่สาม บ้านแม่ออกพารู หมู่ที่สี่ บ้านห้วยนกกก และหมู่ที่เก้า บ้านแม่ออกฮูค่ะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เรามีเป้าหมายเพื่อลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมไปถึงร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม และป้องกันตนเองจากโรคไข้เลือดออกอย่างยั่งยืน
ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ นายวีรกร ปัสกาเมฆ ผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ละยาง เข้าร่วมการประเมินและคัดเลือกครูผู้ดูแลเด็ก ผู้ดูแลเด็กดีเด่น ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยการประเมินครั้งนี้นะครับ นายวีรกร ปัสกาเมฆ ได้รับรางวัลชนะเลิศครูดีเด่นระดับอำเภอ และจะเป็นตัวแทนของอำเภอท่าสองยาง เพื่อเข้าร่วมการคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไปครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูด้วยนะครับ แสดงความยินดีกับความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความทุ่มเท ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพนะครับ สมกับเป็นแบบอย่างของครูผู้ดูแลเด็กดีเด่นในพื้นที่นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องประชาชนตำบลแม่หละนะครับ ส่งแรงเชียร์และกำลังใจให้คุณครู ซึ่งจะเป็นตัวแทนไปแข่งขันไปคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไปด้วยนะครับ
และข่าวกิจกรรมสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ละยาง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กฝึกการสังเกต จำแนก แยกแยะ และการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆรอบตัว รวมถึงได้เรียนรู้วิถีชีวิต คุณธรรม จริยธรรม และการดำรงอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างมีความสุข ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมให้พัฒนาการของเด็กเป็นไปอย่างสมดุล เหมาะสมกับวัย และครอบคลุมทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ สถานที่จัดกิจกรรมทัศนศึกษาในครั้งนี้นะคะ ได้แก่ วัดไทยสามัคคี บ้านแม่กึดหลวง ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และแหล่งเรียนรู้ สัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจ และแม่กะสาสกายวอล์ก บ้านแม่กะสา ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริง ให้เด็กได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนรู้ด้วยตนเองในสภาพแวดล้อมใหม่ และฝึกให้เด็กเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้นะคะ เด็กจะมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดี และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ สถาบันครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่น เด็กสามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามแนวทางความเป็นไทย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอขอบคุณคณะครู ผู้ปกครอง และชุมชนที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้นะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์สุขภาพจากกรมอนามัย ปากสื่อรัก ความสุขที่ไม่ควรมองข้าม ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าการใช้ปากส่งมอบความรัก ไม่ว่าจะเป็นการจูบ หรือการมีเพศสัมพันธ์ทางปาก สามารถแพร่เชื้อโรคได้ เพราะในน้ำลายมีเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราอีกหลายๆชนิดนะคะ ที่อาจส่งผลต่อสุขภาพได้ เรามาดูกลุ่มเชื้อไวรัสที่อาจแพร่ทางปากได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีไวรัส เอช พี วี ที่เสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูก ลำคอ และทวารหนัก ไวรัสเริมที่ทำให้เกิดแผลผุพองทางริมฝีปากและอวัยวะเพศ ไวรัสโมโนนิวคลีโอซิสที่มีอาการไข้ เจ็บคอ ต่อมน้ำเหลืองโต ไวรัสตับอักเสบ เอ บี และ ซี ที่มีไข้ ตัวเหลือง ปวดท้อง ไวรัสไข้หวัดใหญ่ และไวรัส เอช พี วี ที่แพร่ผ่านเลือดและแผลในปากเท่านั้นค่ะ ส่วนกลุ่มแบคทีเรียนะคะ ก็จะมีหนองใน ซิฟิลิส ปอดบวม วัณโรค และสุดท้ายคือกลุ่มเชื้อรานะคะ ก็จะมีแคนดิดา ที่ติดได้จากการจูบหรือการมีเพศสัมพันธ์ทางปาก โดยเฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ และโรคเหล่านี้นะคะ สามารถแพร่ผ่านแผลเล็กๆในช่องปาก ริมฝีปาก ช่องคลอด หรือทวารหนัก โดยที่เราไม่รู้ตัว บางโรคมีวัคซีนป้องกัน และสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ พี่น้องประชาชนทุกท่านคะ โปรดระมัดระวังการใช้ปากส่งความรัก และรักษาความสะอาดสุขภาพช่องปากอย่างเคร่งครัด หากพบอาการผิดปกติ เช่น แผล รอยแดง หรือมีไข้ ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที เพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนและดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ขอบคุณที่มาของข่าว กรมอนามัย
จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร กิจกรรม และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ครับ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ทางเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า โทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า อีเมลนะครับ saraban underscore tak at maehla dot go dot th นะครับ และทุกท่านยังสามารถติดตามรายการเสียงตามสาย ได้ทางหอกระจายข่าว ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป รวมถึงยังสามารถรับฟังย้อนหลังผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ งานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ ซึ่งเราจะนำสาระดีๆ และข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากพี่น้องประชาชนตำบลแม่หละเช่นเคยครับ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหาร นำโดยนายพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ถึงเวลาที่เราต้องปิดรายการแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการตลอด หวังว่าข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอจะเกิดประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเสียงตามสาย ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสาย สาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา